ลุงเนวินเปิดสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตให้ชาวบุรีรัมย์หลบภัย เนวินชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เปิดสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตช่วยเหลือพี่น้องชาวบุรีรัมย์ที่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีของทหารกัมพูชา โดยล่าสุด ลุงเนวิน เนวินชิดชอบ ตัดสินใจใช้สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเป็นที่พักพิงชั่วคราวให้กับประชาชนชาวบุรีรัมย์เข้ามาหลบภัยจากสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยลุงเนวินได้โพสต์ข้อความว่า พี่น้องคนบุรีรัมย์บ้านใครไม่ปลอดภัย มาอยู่กับลุงเนวินที่สนามช้างเซอร์กิต คนไทยไม่ทิ้งกัน สำหรับสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเป็นสนามแข่งรถมาตรฐาน ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ มีความปลอดภัย กว้างขวาง พร้อมรองรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ด่วน เนวินเปิดสนามช้างเป็นเซฟโซน รับพี่น้องชาวไทยหนีภัยสงครามชายแดนทะลักเข้าบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาส่อเค้าวิกฤต เนวินชิดชอบ ตัดสินใจเปิดสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตและลานอบจ.บุรีรัมย์เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว รองรับประชาชนที่อพยพหนีภัยสงครามทะลักเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยขั้นสูงสุดตลอด 24 ชั่วโมง ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตแลนด์มาร์คระดับโลกของจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยประชาชนจำนวนมากได้ทยอยเดินทางเข้ามาขอความช่วยเหลืออย่างไม่ขาดสาย ภายในพื้นที่ได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ โดยมีทีมแพทย์ พยาบาลและทหาร คอยดูแลสุขภาพและให้ความช่วยเหลือในทันที พร้อมทั้งจัดเตรียมอาหารและน้ำดื่มสะอาดไว้บริการฟรีสำหรับผู้อพยพทุกคน นอกจากนี้ยังได้จัดสรรพื้นที่สำหรับนอนพักที่ปลอดภัย เพื่อให้ผู้หนีภัยได้คลายความกังวลและพักผ่อนอย่างเต็มที่ แหล่งข่าวเปิดเผยว่า การตัดสินใจเปิดพื้นที่ครั้งนี้เป็นไปตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง เพื่อให้การช่วยเหลือและดูแลผู้ประสบภัยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง โดยมีทีมอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วนสับเปลี่ยนกำลัง คอยอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทยที่ไม่เคยทอดทิ้งกันในยามวิกฤต ทุกฝ่ายต่างร่วมภาวนาให้สถานการณ์ความขัดแย้งคลี่คลาย และกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด บุรีรัมย์โชว์เหนือ ปิดเกมจิตวิทยาดีลคริสปิม เผยเบื้องหลังสุดเก๋า จาก 2 ล้านสู่ 7 แสน ปราสาทสายฟ้า คุมเกมอยู่หมัด แม้นักเตะพยายามต่อรอง ก่อนเลือกกลับบ้านเกิดใกล้ชิดครอบครัว วงการฟุตบอลไทยต้องจับตาเมื่อปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แสดงความเหนือชั้นในการบริหารจัดการทีมอีกครั้ง กับบทสรุปของดีลลูคัส คริสปิม ที่สะท้อนให้เห็นถึงการดำเนินเกมธุรกิจฟุตบอลที่เฉียบขาดและเยือกเย็น แหล่งข่าววงในเปิดเผยว่า ดีลนี้เปรียบเสมือนสงครามจิตวิทยา ที่บุรีรัมย์เป็นฝ่ายคุมเกมได้อย่างสมบูรณ์ แม้ว่าทางฝั่งนักเตะและเอเย่นต์จะพยายามเดินเกมต่อรองเพื่อข้อเสนอที่ดีที่สุด ซึ่งเป็นเรื่องปกติในวิถีฟุตบอลอาชีพ แต่ปราสาทสายฟ้าได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจน และไม่เล่นไปตามเกม ประเด็นสำคัญที่น่าสนใจคือ ตัวเลขค่าเหนื่อยที่แตกต่างกันอย่างมหาศาล จากเดิมที่คริสปิมเคยรับกับบุรีรัมย์ราว 2 ล้านบาทต่อเดือน สู่ข้อเสนอที่บราซิลที่คาดว่าอยู่ที่ประมาณ 6-7 แสนบาทเท่านั้น อย่างไรก็ตาม การได้กลับไปค้าแช่งในบ้านเกิด และได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัว ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดาวเตะชาวบราซิล ตัดสินใจเลือกเส้นทางนี้ บทสรุปของดีลนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นการปิดฉากเส้นทางของคริสปิมกับบุรีรัมย์แต่ยังเป็นการตอกย้ำถึงความเป็นมืออาชีพ และจุดยืนที่แข็งแกร่งของสโมสร ที่ไม่ยอมตกเป็นรองในการเจรจาต่อรองใดๆ
อาชิตพล ต่อสัญญาชวาเบนเอาส์บวก ลุยต่อที่เยอรมัน กองหน้าอดีตเยาวชนทีมชาติไทย ได้ลุยต่อที่ประเทศเยอรมัน หลังขยายสัญญากับชวาเบนเอาส์บวกเรียบร้อยแล้ว อาชิตพลคีรีรม ที่เพิ่งเรียนจบและรับปริญญาตรี Bachelor of Art ในสาขา Sport Management ไปเมื่อไม่นาน ล่าสุด อาชิตพลคีรีรม ที่ถูกขยับไปเล่นริมเส้นทางซ้ายทำผลงานได้ดี ก่อนจะได้รับการขยายสัญญาลุยก่อกับชวาเบนเอาส์บวก ในศึกเลกิโอนาลีกาโซนบาเยิร์นลีกระดับ 4 เยอรมัน ฤดูกาล 2025/2026 สำหรับฤดูกาล 2024/2025 ที่ผ่านมา อาชิตพลคีรีรม ลงสนามช่วยทีมไป 29 นัด ยิง 6 ประตู ทำ 5 แอสซิสต์ ช่วยทีม
Crack it.